สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ประจำเดือนมีนาคม 2567 กันนะคะ เป็นยังไงบ้างชาวเมษสบายดีไหมเอ่ยนะ เรามาดูดวงกันดีกว่า ขอไพ่10ใบให้กับชาวเมษด้วยค่ะ ชาวเมษช่วงนี้เหมือน คุณเพิ่งผ่านการอกหักมาอย่างหนักนะ แต่ว่า ในไม่ช้าไม่นาน บางท่านอาจจะพบแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่พบ เนื้อคู่คนใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ แล้วคนนี้เหมือนแบบจะได้พัฒนา ความสัมพันธ์ไปจนถึงระดับ แต่งงานมีครอบครัวนะ ได้คอมมิตเมนต์เลยแหละ เพราะฉะนั้นเหมือนก็บางท่านก็แบบช่วงนี้ก็อยู่ในความโศกเศร้าเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ยังไม่มานะ ก็คือให้รออีกสักพักหนึ่งนะ แล้วพยายามแบบเปิดใจนะ ก็แบบไปผ่อนคลาย ไปคลายเครียด ไปแบบเดินทาง ไปแบบ สถานที่ที่แบบ คุณโอเคอ่ะ พักผ่อนหย่อนใจไม่แน่นะ คุณอาจจะเจอ คู่แท้ของคุณที่คุณตามหานะ ในสถานที่พักผ่อนของคุณก็ได้ ช่วงนี้ก็ระวังอุบัติเหตุนิดนึงเนาะ สำหรับท่านที่แบบช่วงนี้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณค่อนข้างมีความสุขดีนะ แล้วก็แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ กังวลหรือไม่ได้อะไรมากมายอ่ะเหมือนช่วงนี้คุณก็แบบเน้นทำบุญสุนทานเนาะแล้วก็แบบทำบุญไปเรื่อยๆแล้วแบบไม่ได้ คือเหมือนไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ บางท่านอาจจะแบบแค่อกหัก แล้วคุณก็ไปทำบุญเพื่อความสบายใจของคุณอารมณ์นั้นอ่ะ ก็คุณเป็นคนค่อนข้างที่แบบค่อนข้างสตรองนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะแบบ ผ่านจุดนี้ไปไม่ได้สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้แล้วก็จะไปเจอคนใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ๆเจออะไรที่มันใหม่ๆที่มันเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ สำหรับบางท่านที่ มีคู่แล้วเนาะ ช่วงนี้คุณก็จะหวานกันเป็นพิเศษนะเหมือนคุณไปเจออะไรหนักๆมา แล้วคือแบบ พอกลับบ้านมาเนี่ยคู่ของคุณเขาก็เหมือนรู้อ่ะเขาก็เยียวยาคุณด้วยความรัก นะความอบอุ่น ทุกๆอย่างเขาก็พยายามดูแลคุณทำให้คุณดีขึ้น ภายในเวลารวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆเนาะชาวราศีเมษคือแบบ ชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แบบ พอไปเจออะไรไม่ดีหนักๆเราก็เดินหน้าต่อไปนะ คือชีวิต มันมีขึ้นมันก็มีลงนะเพราะงั้นก็สู้ต่อไป โอเค ต่อไปเป็นสุขภาพเนาะ เป็นรายหัวข้อสุขภาพขอไพ่5ใบให้กับสุขภาพชาวเมษด้วยค่ะ สุขภาพช่วงนี้เหมือน ช่วงนี้คุณไม่ค่อยอะไรมากเนาะ คือเหมือนสุขภาพจิตสุขภาพใจเหมือนมีเรื่องอะไรมาเซอร์ไพรส์แบบกระทันหัน แต่ไพ่ใบเนี้ยเหมือนใครเห็นว่าโอ๊ยไม่ดีเลยอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นได้ทั้งทางบวกและทางลบนะ เพราะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นทางลบนะ มันเป็นทางบวก อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะ เหมือนคู่ของคุณอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เหมือนจะให้ของขวัญเป็นพิเศษ สำหรับคุณ บางท่านเหมือนครบรอบแต่งงานอะไรเงี้ย คือคู่ของคุณก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญนู่นนี่นั่นกับคุณ บางคนพยายามทำงานอย่างหนักมาทั้งปี นะ ก็เหมือนแบบมีแบบ เรื่องให้แบบเซอร์ไพรส์อะทำให้ตอนนี้จิตใจของคุณค่อนข้างฟูทีเดียวนะ หัวใจแบบ เขาเรียกว่าไงอะสภาพจิตใจอะ ค่อนข้างดีนะคะ และแน่นอนว่าพอจิตใจดีร่างกายก็จะดีไปด้วย ช่วงนี้คือสุขภาพร่างกายคือคุณของคุณคือค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็แบบไม่มีอะไรต้องน่ากังวลเนาะ เพราะงั้นก็โอเคนะ เป็นพลังงานดีๆสำหรับด้านสุขภาพนะคะ ต่อไปเป็นการเงินเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับการเงินชาวเมษด้วยค่ะ การเงินเหมือนช่วงนี้คุณมุ่งมั่นทำงานเก็บเงินเนาะ บางท่านอยากจะลงทุนไปกับการเรียนการศึกษา บางท่านอยาก จะไปปลีกวิเวก บวช ถือศีลภาวนานะ ก็อันนี้สุดแท้แล้วแต่คุณนะคะ เนี่ยช่วงนี้คุณพยายามทำงานเก็บเงินเนาะ คุณมอง กิจการไว้ แล้วพยายามที่แบบหลายๆอย่างอะแล้วอยากจะแบบตัดสินใจลงทุนอะไรสักอย่างนึง ให้แบบ ให้มันแบบ ได้อ่ะ เหมือนลงทุนแบบให้ได้กำไรแต่คุณก็พิจารณาเนาะ คุณก็ไปขอคำปรึกษาไปนู่นนี่นั่นกับหลายๆท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็มองว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่เหมาะแก่การลงทุนอะไรนักคุณก็เลยค่อนข้างแบบเงียบๆนิ่งๆด้านการเงินนะก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาที่มีโอกาสและจังหวะเหมาะในการลงทุนคุณก็จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่บางท่านตัดสินใจลงทุนด้านการศึกษาก็คือไปสอบไปเรียนต่อนะเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมมา พัฒนาทักษะตัวเองในการทำงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีการลงทุนด้านการศึกษานี่เป็นอะไรการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะ ถ้าได้นำ สิ่งที่ลงทุนนั้นไปใช้จนกว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็โดยรวมไม่มีอะไรเนาะคือด้านการเงินคือมันไม่ได้ติดขัดนะ คือคุณมอง หา แนวทางการลงทุนมากกว่านะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีไงมันยังไม่เปิดคุณก็เลยแบบเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นการงานเนาะขอไพ่5ใบให้กับการงานชาวเมษด้วยค่ะ การงานนะ สำหรับด้านการงานนะคะสำหรับคนที่งานประจำนะเหมือนช่วงนี้คุณก็ตั้งใจทำงานนะ คุณตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าเหมือนก็มีเรื่องสังคมภายในมากระทบจิตใจคุณอยู่เหมือนกันนะ คุณก็มองแหละว่า ถือซะว่าเป็นโชคชะตาเนาะ เรื่องบางเรื่องมันก็ทำให้คุณแบบ ช่างมันเถอะเราตั้งใจทำงานเก็บเงินดีกว่า เหมือนอารมณ์แบบนั้นอะ คุณช่วงนี้คุณไม่ได้สนใจอะไรนะ เวลามีคนมาแบบ เหมือนก็ลอกก็ติดคุณนะเนาะแล้วก็แบบมาแบบ หยอดขนมจีบอะไรเงี้ยช่วงนี้คุณไม่มีอารมณ์มารับมุกอะไรพวกนั้นเลยอะเหมือนอารมณ์แบบ เร่งทำงานดีกว่า เหมือนคุณเบื่อสังคมด้วยเพราะสังคมในที่ทำงานคุณค่อนข้าง toxic ทีเดียวใช่ปะ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะคุณ ช่วงนี้คุณก็แบบมองว่าทำงานเก็บเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินก้อนเหมือนจิตใจของคุณอะมุ่งมั่นที่เก็บเงินเพื่อจะไปลงทุนเปิดกิจการเป็นของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่า สิ่งที่คุณตั้งใจมันดีมากละแต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่ใช่เวลาของการลงทุนอะไรในความคิดของคุณ คุณก็เลยทำงานเก็บเงินไปก่อน แต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณลงทุนนะการลงทุนเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ สำหรับท่านที่อยากจะออกมาเปิดกิจการของตัวเองแต่สำหรับบางท่านที่มองหางานใหม่ ช่วงนี้ยังไม่ได้นะคะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง นะ เหมือนคุณเบื่อที่ทำงานเก่าด้วยใช่ไหม คุณเบื่อที่ทำงานเก่าเพราะมันค่อนข้าง toxic คุณอยากจะย้ายไปในที่ที่ดีขึ้น คุณมองแบบนั้นนะ แต่บางท่านอยากไปเปิดกิจการเป็นของตัวเองเลยอะเบื่อแล้วไง อยากเป็นนายตัวเองบ้าง ก็ สู้ๆนะแนวโน้มไปได้ดีอะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์นะช่วงนี้มีเรื่องอะไรให้คุณต้องตกใจแล้วก็หงุดหงิดใจค่อนข้างบ่อยแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ มันแค่เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะ แป๊บๆเดียวอย่าง Tower เงี้ยมันแบบชั่ววูบกระทันหันแป๊บเดียวแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะแล้วสักพักมันจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรมากไม่ต้องไปคิดมากนะ ธุรกิจมันก็อย่างเงี้ยคุณก็มองนะ เพราะถ้าคิดมากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบไม่ดีต่อสุขภาพคุณเปล่าๆถูกไหมเพราะฉะนั้น คุณก็แบบปล่อยมันผ่านไปจะดีกว่านะ แต่งานเงินมันก็เข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องกังวลนะคะแต่มันอาจจะมีแบบเรื่องคนอะ มันจะเป็นเรื่องคนซะส่วนใหญ่ อาจจะมีแบบลูกน้องออกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณยังไม่ทันได้รับมือ แต่สักพักคนใหม่ก็เข้ามาภายในเวลารวดเร็วนะ มันเป็นการที่แบบ ปุบปับฉับพลัน แต่แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิม อารมณ์นั้นอะ โอเค เดี๋ยวต่อไปดูความรักเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับความรักชาวเมษด้วยค่ะ สำหรับคนโสด เดี๋ยวจะมีรักใหม่เข้ามานะ มันเป็นคนที่โชคชะตานำพามาเลยแหละ ก็คุณก็ลองพิจารณาดูนะว่า เขาคนนี้โอเคไหม โดนใจไหมสำหรับคุณ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ แน่นอนว่าคนนี้เขาอาจจะมีแบบทะเลาะบ้างดีบ้าง คือมันไม่ได้หวานอะไร 100% อ่ะ มันจะเลียวมากเลยอ่ะ ก็คือมีทั้งทะเลาะมีดีมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ลองพิจารณาดูว่า คนของคุณคนนี้เขาโอเคหรือเปล่า คุณรับได้ไหมกับข้อดีข้อเสียของเขานะ ลองเปิดใจดูนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คุณก็ต้องตัดสินใจ คุณก็ ควรที่จะตัดสินใจอย่างรอบคอบ ใช้ใจเป็นตัว ประกอบในการตัดสินนะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ สำหรับคนมีคู่ เหมือนช่วงนี้ก็มีปากเสียงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะลิ้นกับฟันแต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็กลับมาดีกัน นะคุณไม่ต้องไปเครียดมากหรอกเอาจริงๆคือแบบมันก็เครียดอะเนาะแบบมีปากเสียงทะเลาะกับคู่ของตัวเอง แต่ว่าคือลิ้นกับฟันมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างถูกไหมมันไม่ได้มีอะไรราบรื่นไปซะทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกัน คุณลองหาเวลาแบบ ไปสวีทกันสองคนไหมอะไรเงี้ย แบบหาเวลาไปแบบ ดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวด้วยกันไปทานข้าวด้วยกันนะ ข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบ ความสัมพันธ์มันกลับมาดีมีอะไรก็พูดคุยกันนะ จะได้ดีขึ้นอารมณ์แบบนั้นนะคะ เอาล่ะ จบลงไปแล้วสำหรับคำทำนายของชาวราศีเมษ ประจำเดือนมีนาคม 2567 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาลงคลิปจะได้ดูกันใครคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ